ที่โพสท่าอยู่เนี่ย นะฮะคือเธอคนนี้ <laughs> เธอเป็นสาวประเภทสอง
ค่ะ
บุกไปโรงพักคุณตำรวจรถฉันหาย
ค่ะแล้วไงคะ
ฉันขอแจ้งความ
ได้ค่ะ
ก็ควักข้าวของออกมาเอาไอซ์มาวางบนโต๊ะ
อา อือฮึ
อย่างนั้นเลย
อือฮึ
แล้วที่โพสท่าเนี่ยฉันขอแถลงข่าวโดยการโพสท่าแบบนี้
ค่ะ โอ้
มันเป็นมิติใหม่ของการไปแจ้งความแจ้งความยังไงให้ตัวเองโดนจับแบบตัวแม่ตัวมัมอ่ะไปดูฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เออ
ถ้าชี้เหรอลูกเอามาจากของหนูนะ
ยานี้ของเราใช่ไหม ในป่าใช่ไหม
เจ้าของเลยอ่ะ
อ๋อเจ้าของเลย
ตำรวจต่อพอกระมุงฟัง มึงไม่จับเทียมโดน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวกูเรียกเขา
อันนี้ตำรวจสภ.บางละมุงนะ
ตำรวจ ยศพันเอก
ครับ
นัด
คืออย่างนี้น้องเขาเดินทางมาแจ้งมาติดต่อราชการที่สภ.บางละมุงนะครับ หลังจากมีการพูดคุยกันน่ะ
พัชรภา
ว่าน้อง
ณวชิรวุฒิ
คล้ายคนมึนเมาน่ะ
แล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติรู้จักลูกเต่าไหมครับ เข้าใจไหมอีเทียด แหมทำเป็นจะโทรตำรวจเดี๋ยวกูจะโชว์มั้ง
เอาไปสิ
ชื่อพัชรพาธาขอแถลงข่าวตรงนี้
ยานี้ของเราใช่ไหม
เป็นตำรวจยศพันตำรวจตรีนี่ฉันขอแถลงข่าวในการจับกุมจับใครจับตัวฉัน
อ๋อเจ้าของเลย
เดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกที่ไม่เคยเจอและยังไม่เคยอ่านข่าวแบบนี้มาก่อน
โอ้ อพอปแน่นมะ
ก็คือเป็นการแจ้งความอย่างที่คุณบอกมิติใหม่จริงๆ
ใช่ไหม
คือตำรวจเนี่ยคือไม่รู้จะทำหน้ายังไงจะขำก็ไม่รู้จะขำยังไงแต่ก็เอามาถึงที่มันก็คงต้องจับละค่ะ
งง เอาหลักฐานไป
ควักมาให้หมดโอ้เอาดิ
มีบัตรอ่ะเงินอ่ะ แต่มันไม่ใช่ควักแค่เงินแค่บัตรไงมันมีไอซ์มาด้วยไง
พร้อมให้จับแล้วไงก็นี่ไงเอาไอซ์วางแล้ว
พร้อม คุณว่าเขาโดนตัวไหนมา ฮะ
ก็โดนตัวนั้นแหละ
โดนมาเยอะไหม <laughs> โดนมาเยอะครับนะฮะมาหาตำรวจเองเอาวุ่นทั้งโรงพักบางละมุงแล้วครับนะ3 ทุ่มที่ผ่านมานะฮะเธอคนนี้ชื่อว่าเต๋าบ่อทองนี่อายุ31ไปแจ้งความคุณตำรวจ รถไม่ใช่รถเก๋งหายนะกุญแจรถเก๋งฉันหาย
อืม
ขโมยมาขโมยกุญแจรถฉันไปคนขโมยชื่อปรเมศตำรวจก็เอาไหนยังไงล่ะมันเป็นมาเป็นไปยังไงเขาก็พูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะฮะเขาก็แต่งชุดมาเต็มเนาะ มีแว่นอะไรของเขาไปนะฮะหลังจากถามกันไปพักหนึ่ง น้องเต๋าควักอะไรบางอย่างออกมาเรียงไว้10 ถุงคุณขวัญ
ค่ะ
ไอซ์10 ถุง
จ้า
นะฮะน้ำหนักรวม10 กว่ากรัมนะฮะแล้วก็มีเข็มฉีดอีก11 อัน นี่คือหลักฐานที่เขามาแจ้งความกุญแจหายแต่ควักไอซ์กับเข็มมาให้ดูโชว์ตำรวจบอกว่าเอามาให้ตำรวจช่วยตรวจสอบหน่อยว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นของจริงหรือเปล่ามันเป็นไอซ์จริงไหม
อืม เอา เอา
อ่ะไปดูหน่อยฮะ
นี่
ฉีดหน่อยใส่สลิง
อันนี้นะคะ อันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือลองโอ้ยเยอะเยอะ
ซองอะไรนะคะ
โอ้ยเยอะเลย
ซองอะไรลูก อันนี้คืออะไรอ๋อนี่คือถุงอะไรอันนี้ของหนูนะ
ถ่ายให้หมดนะคะ ใช่ใช่ใช่
อ๋อกี่ถุงเนี่ยลูก มันมีถุงที่อันนี้คือยังไม่ใช้เลย
เยอะไหม
ของหนูหมดเลยนะ
การทำงานของตำรวจเนี่ยจะทำงานให้หนูได้หรือเปล่ามึงเอายาเสพติดไปตรวจให้กูว่าของจริงหรือเปล่า
ตรวจแน่นอนลูกเดี๋ยวจะส่งพิสูจน์หลักฐานภาค2เลย
แล้วกูจะดูว่ามึงจะคืนให้กูไหม
อ๋อคืออยากรู้ว่ายาจริงหรือเปล่าก็เลยส่งให้ตำรวจดู
มั้ง เพราะว่า
น้องเต๋ารู้ตัวไหมทำอะไรลงไป
การทำงาน ให้หนูได้หรือเปล่า
น้องเต๋าไปแจ้งความกุญแจรถหายแต่น้องเต๋าไปควักยาเสพติดออกมาวางให้ตำรวจพิสูจน์ว่าของจริงหรือเปล่า
แล้วกูจะดูว่ามึงจะคืนให้กูไหม
เดี๋ยวก่อน นี่ถ้าไม่คิดว่ามันเป็นข่าวเรายังคิดว่าตำรวจทำคอนเทนต์
ก็คือผมเหมือนที่บอกว่ามันแจ้งความมิติใหม่แจ้งความยังไงให้โดนจับ
คือ แปลกอ่ะแล้วเขาก็ยังบอกต่อด้วยนะเอาไปตรวจให้กูหน่อย มันเนี่ยมันยาเสพติดจริงหรือเปล่าตำรวจเล่นต่อเลยได้เดี๋ยวเอาไปตรวจให้แน่นอน
ถูก เมื่อกี้คุณขวัญเห็นท่าเขาใช่ไหมเขาโชว์แขนตรงข้อพับเขามันคือรอยเข็มฉีดยา
ว้าย
เขาให้โชว์นี่ไง เห็นไหมล่ะเป็นจ้ำๆเนี่ยนี่ไงตรงข้อพับเนี่ยมีรอยฉีดยา
โอ้ยตายละเต่า
ถามว่าเอาใครฉีดมีแพทย์ประจำตัวเป็นคนฉีดเข้าเส้นให้
อุ้ย
นะครับอ้าวเบื้องต้นทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมครับนะฮะด้วยความเคารพเธอคงจะ เล่นมาเยอะแหละนะสภาพถึงได้เป็นแบบนี้นะตำรวจก็เลยแจ้งข้อหามียาเสพติดเอาไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีคงไม่ต้องตรวจสอบอะไรว่าของจริงหรือไม่จริงเพราะมันก็จริงอยู่แล้วนะล่าสุดเมื่อเช้าเห็นว่าเอาเต๋าไปฝากขังต่อศาลเรียบร้อย
ค่ะ
รับวันเด็กเลย นะครับก็คงจะขออภัยนะน่าจะเสพมาเยอะครับถึงได้มีพฤติกรรมมีอาการแบบนี้
อ๋อ
นะ
อยากให้รักษาให้หายเนาะแล้วถ้าเลิกได้นะเชื่อว่าเขาน่าจะเป็นคนที่เป็นคนมีความสามารถนะ
เป็นคนตลกด้วย
น่าจะเป็นนะใช้ไป
นะครับ